วันนี้ป้าโอ๊ตมาหาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เกี่ยวกับฟันนะคะ ที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เพราะมีปัญหาเรื่องฟันเอียงข้างในด้านนี้ซ้ายมือนะคะ เพราะว่าเมื่ออาประวัติเขาเช็คเดือนประมาณมีนา มีการทำความสะอาดแบบลึกเลยอะ่ะ ฉีดต้องฉีดยาชาแล้วก็ทำความสะอาดทางคลินิกที่วดไปทำประจำอ่ะเขาก็บอกว่า ฟันมันเกมาทับกัน แล้วก็มันจะทำให้มีปัญหาเรื่องทำความสะอาดหรืออะไรเนี่ยแหละพวกก็ไม่ค่อยเข้าใจอะนะเขาก็เลยแนะนำส่งตัวมาที่นี่ เมื่อวานไปมาแล้ววันนี้ก็มาที่นี่อีก วันนี้คุณหมอก็ แค่ตรวจเช็คเอ็กซเรย์ดู แล้วก็คุยกันไม่ได้ทำอะไร คุณหมอผู้ชายนะคะเพราะที่ที่อีกที่หนึ่งมีแต่ผู้หญิงหมดเลย คุณหมออารมณ์ดีมากเป็นคลินิกเขาเปิดเพลง คุณหมอก็ฮัมเพลงไปเช็คไป คุณหมอก็ บอกว่าเออ มันก็สุขภาพแข็งแรงดีนะ ก็พยายามติดต่อกับคุณหมอที่โปรทำประจำแต่วันนี้คุณหมอไม่ไม่เข้าคลินิก ก็เลยให้กลับก่อนแล้วก็ จะคุยกับคุณหมอทางที่โปรไปทำประจำแล้วก็จะโทรมาบอกว่าเป็นยังไง แต่โปรดีใจที่ไม่ต้องทำอีกอะ่ะคือคุณหมอทางนี้บอกว่า มันไม่ได้มีผลต่อสุขภาพฟัน อาจจะแค่ ตำแหน่งของฟันมันเกมาทับกันเฉยๆนะคะ ก็สรุปว่า แค่มาคุย ก็เสียไปแล้วหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะ เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ เกือบสี่พันมั้งนะคะ ก็แค่หนึ่งชั่วโมงอะ แล้วมาครั้งแรกไง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประกันใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่าก็ให้ให้ประกันเลขไปแล้วต้องต้องใช้เลขอ่าของมิเตอร์ เพราะว่า พดอยู่ใช้ประกันใต้ใต้มิเตอร์นะ เออดูกว้างๆก็ได้เนอะ <laughs> ชอบจะบอกว่าตรงนี้เขาจะอยู่ในเมืองกว่า อยู่ในเดลาแวร์เหมือนกันแหละ จากบ้านมาก็ประมาณยี่สิบนาที อยู่ในเมืองกว่า แล้วก็ เป็นเหมือนตึกเตี้ยๆบ้านหลังๆ มองไม่เห็นแต่ว่าถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวรอดูรูปนะ จะชอบลักษณะแบบนี้แต่ว่าคลินิกข้างในเขาจะทำเป็นเหมือนไหม มันมันจะว่าทันสมัยก็ไม่ไม่เชิงอะก็แบบเป็น เก่าๆหน่อยนึงโบราณโบราณแต่ว่าจะเป็นแบบบ้วนมีที่บ้วนปาก แต่ว่าที่คลินิกที่โบทำอ่ะเขาจะเป็นเอาน้ำมาฉีดฟันแล้วเป็นท่อดูดเอาน้ำออกไปนะคะ รอคุณหมอติดต่อไป ก็หวังว่าจะไม่ต้อง มานอนอ้าปากให้คุณหมอกรอฟันหรือว่าดึงลากฟันออกมานะคะ เพราะว่า ไม่อยากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ จะกลับบ้านดีหรือจะไปเที่ยวไหนต่อดีล่ะบ่ายสองโมงครึ่งอืม ก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะ แต่ไปไหนดีอะ ถ้าอยู่ที่บ้านนะ ก็จะไป ไปแฟชั่นไอแลนด์นะ หรือไม่ก็ไปเดินฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใช่ไหม อยู่นี่เราไปไหนดีไปเซ็นทรัลลาดพร้าวกันไหมไปดูหนังที่ เมเจอร์ดีไหม <laughs> หรือจะไปเดินถนนริมถนนนะ เออ งั้นเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะไปไหนนะคะ ก็วันนี้โมเท่านี้ละนะ วันนี้ ใส่เสื้อลายเสือด้วยเห็นไหม ใส่กางเกงสีม่วง ใส่เกือบสีเหลืองนะคะนี่นี่ โอเคเท่านี้ก่อนเนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาฟังวนโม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 ได้ทุกวี่ทุกวันแหละ บ๊ายบาย